อ่ะก็อยู่กันในเกม GTA San Andreads นะครับ วันนี้เราจะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปล่าแมสแมนกันนะฮะ มันออกอาละวาดอีกแล้ว ไอ้แมสแมนเหรอ ใช่ มันได้ข่าวว่ามาออกอาละวาดในแถวๆถิ่นโกสตรีม เดี๋ยวก็จะไปดูว่ามันเกิดมันเกิดอะไรขึ้น <coughs> โอเคฮะ เอาคันนี้ดีกว่า สีมันไม่สุดเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเดี๋ยวผม ขับออกมาก่อน แล้วก็เปลี่ยนสี เป็นเขียวไหนดี เอาเขียวนี้ดีกว่านะ มีความเป็นกรีนเซเบอร์ โอเค เดินทาง ไม่ได้ใช้คันนี้นานมาก ใช่ฮะ ไม่ได้ใช้คันนี้นานจัด ไปเลยไปเลย แถวไหนวะ ไปฮะ เราไม่ได้ใช้รถธรรมดามานานเราใช้รถแต่เราใช้แต่รถมอดนะ เออ โอเค ต้องรีบเดินทางกันนะฮะ เดินทาง เดินทางครับผมไป เดินนั้นนอน ไม่ใช่คันนี้นะมากินเซเบอร์นะ สีสดดิ มันเอา ไอ้จรวดไปจับคันสีเหลืองทำไมกูชนแท้ๆเลย โอเค ไปต่อไปต่อครับ ลิงก์มอดกับลิงก์เครดิตก็เดี๋ยวก็จะให้อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะฮะ เอ อุ้ยรถรถดิฟมันรถมันจะดิฟ ตายตายตายเขา โอเค เสียงมันดังหรือเปล่าไม่รู้ มันดิฟง่ายเหลือเกินนะเซเบอร์ เออใช่มันดิฟมันเร็วง่าย ทำไมครับ ผมจะไปล่าท้าผี ผมจะไปล่าท้าผีครับรบนะครับ นี่เราเข้ามาซานโตนมาแล้วครับเข้าถิ่นแก๊งเขียวมาแล้ว นี่มันลงนี่มันโรงแรมนี่มันโรงแรมผีสิงนี่ ที่เขาว่ากันอะ เออใช่ใช่ใช่ ใกล้ถึงแล้วฮะ โอ้ยมันดิฟ ผมว่า mod นี้ลงในคอมไม่ได้ด้วยนะ mod นี้นะ mod นี้ก็จะลงยากหน่อยนะ มันจะอยู่ในแถวๆนั้นล่ะ หาดูเอา ไหนวะ มันเกิดตรงไหนวะนั่นไงทุกคนเห็นป่ะอ๋อใช่อันนั้นมันคนนี่หว่า ไม่ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรด้านหลัง อ๋อคน เพราะว่ามันจะออกบริเวณออกลาดตระเวนบริเวณนี้แหละ คืออะไรวะน่ะ น้ำมันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนทุกคนเห็นยังมันเกิดแล้ว เตรียมอาวุธเตรียมอาวุธ ไม่เป็นไรเราพกบริการมา มินิกัน ยิงมันเพื่อน มันอยู่ข้างหน้ามึงอะ แม่งกบสติไม่ได้ทำอะไรเลย อุตส่าห์จ้างมึงอะมินิกันหาหมดมินิกันเลย มินิกัน โอเค อะ ตายง่ายเหมือนกันนี่หว่า เออเออเก็บค้าง ตายง่ายแฮะ ตายง่ายมากเลยแมทแมนตัวนี้ เกมเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคลิปอาจจะ โคตรสั้นเลยคลิปนี้นะ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่จะเพิ่งสวัสดี เราจะมา ป่วนชาวเมืองกันก่อนอ่ะไม่ต้องป่วนชาวเมืองแล้วล่ะอ่ะสำหรับนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณพวกมึงมากเลยนะ ไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยเลยนะ เออขอบคุณกูไปละ อ่ะเดี๋ยวไปเลยครับ